นิวเยียร์นะคะจะฟังโจทย์และตอบจำนวน 10 ข้อใช้สูตรฐานบวก 5 นะคะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 34 บวก 2 บวก 3 ลบ 5 ตอบอะไรคะ
34ครับ
ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 2 29 ลบ 5 บวก 4 ลบ 7 ตอบอะไรคะ
21ครับ
ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 39 ลบ 5 บวก 3 ลบ 6 ตอบอะไรคะ
31ครับ
ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 13 บวก 4 ลบ 6 บวก 5 ตอบอะไรคะ
16ครับ
ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 32 บวก 2 บวก 2 และบวก 2 ตอบอะไรคะ
38ครับ
ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 82 ลบ 1 บวก 4 บวก 3 ตอบอะไรคะ
88ครับ
ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 13 บวก 3 ลบ 5 บวก 2 ตอบอะไรคะ
13ครับ
ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 37 บวก 2 ลบ 5 บวก 1 ตอบอะไรคะ
35ครับ
ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ 87 บวก 2 ลบ 5 บวก 1 ตอบอะไรคะ
ตอบ 85ครับ
ถูกต้องค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ 93 บวก 1 บวก 3 บวก 2 ตอบอะไรคะ
ตอบ 99ครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับจินตคณิตของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ